มาพบพ้อกัน นอนหากะตื่น เจ็บหัว <coughs> ไข้หวัดลงคอพี่น้องเอ้ย จักเมือหาลูกก็ย้านลูกติดหวัดนำ มันหาแฮงติดหวัดง่าย ถือคิงไข้ อีใดที่มันบอกมันเบิ่งข่อยแล้วมันขี้เดียดคำเว้าข่อยนะ ถ้าขี้เดียดก็บ่ต้องมาเบิ่ง กูบ่ได้ง้อดอก ชีวิตกูก็อยู่โตคนเดียวอยู่แล้ว เวลาลำบากมาเป็นทุกข์มากับใจกูเอง ผู้ใดบ่ได้มารองรับความลำบากของกูดอก คำเว้าของคน คนเฮานะ เวลาคนมีนะ เวลามีเงินนะเขาจั่งว่าดี เวลาบ่มีเงินก็คือหมาตัวหนึ่งนั่นแหละ ไปไสใครก็บ่อยากต้อนรับ เวลาบ่มีเงินนะ หมู่พวกก็บ่อยากคบ เขาให้อยู่บัดให้ เวลาเขาใจดีเขาให้ ว่าเพิ่นยืมเงินคน เวลาเขาบ่ใจดีมาเขาก็บ่ให้ คบหมู่คบคู่คือกัน มิตรแท้นะเห็นเวลาลำบากเด้อพี่น้อง จั่งสิเห็น เวลาอยู่สุขๆสำบายนะ โอ้ย บ่ว่าไผ พี่น้องก็คือกัน พ่อแม่ก็คือกัน เวลาลูกมีให้ก็ว่าดี ย่อง เวลาบ่มีนี่ โอ้ย แนมเบิ่งก็คือขี้เดียดว่าซั่นซะ คนคือกัน เบิ่งแล้วขี้เดียดคำเว้าก็อย่ามาเบิ่ง คือข้อยเฮ็ดคลิปนี่ ขี้เดียดคำเว้าข้อย บางครั้งข้อยก็เว้าใหญ่อยู่ โดยที่บ่รู้โตดอก อันนี้ก็ยอมรับ แล้วย้อนไปฟังแล้ว มันก็บ่เหมาะบ่สมดอก ฮู้อยู่อันนี้ คนเฮามันก็มีเวลาอารมณ์ดี อารมณ์บ่ดี เวลาอารมณ์บ่ดีมา มันบ่ได้สนใจไผได้ อยากด่าไผได้ก็ด่าไปได้ เออ คือเขาเจ้าเว้าหั้นแหละ ด่าแต่โคตรพ่อโคตรแม่ คนติดเป็นนิสัย เออ ยอมรับติดเป็นนิสัยอยู่ ถ้าว่าคนอื่นก็มาด่าพ่อด่าแม่เฮาคือกัน พ่อแม่ไผไผก็แพง ไผก็ฮัก ก็เลยอยากด่าให้มันเข้าความรู้สึกมันแหละ เฮาผิดเฮาเลวกันก็เรื่องของเฮา ครอบครัวเฮา คนอื่นมันบ่มีสิทธิ์มาด่า เข้าใจบ่ สูบ่มีสิทธิ์ สูบ่มีสิทธิ์มาด่าพ่อด่าแม่กู กูก็อยากด่าสูคืนน่ะ ญาติพี่น้องกูก็คือญาติพี่น้อง พ่อแม่กูก็คือพ่อแม่กู สูบ่มีสิทธิ์ ก่อนสิตั้งคอมเมนต์มาเว้าใส่คน ก่อนสิเอาหัวคิดและสมองปัญญา ปัญญาอ่อนบ่มีค่ะ ให้ทบทวนเจ้าของก่อน มักกะเบิ่ง บ่มักกะผ่าน บอกหลายเทื่อแล้วเด้ ยูทูบมันบ่ได้รายได้เดือนละเป็นแสนปานนั้นดอก มันบ่ได้คือแต่กี้ มันได้รายได้เดือนละพัน พัน 2,000 พอได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟซื่อๆ เออ บางคนว่าไล่เขาหนี เฮ็ดยูทูบบ่ให้คนมาเบิ่ง สิเฮ็ดเพื่อหยัง เออ ก็แม่น ก็เฮ็ดเพื่อ เฮาเฮ็ด เฮาก็บ่ได้เฮ็ดว่าให้ถูกใจคนทุกคน เออ เฮาก็มีความคิดและสมองของเฮาเอง เฮาบ่ได้ต้องการว่าเฮ็ดยูทูบแล้วต้องให้มันถูกใจทุกคน เออ ข้อยก็บ่ได้ต้องการให้มันถูกใจทุกคนดอก แต่ถ้าบ่มักกันคือหนีเลื่อนผ่าน บ่ต้องมาเบิ่งกัน ขี้เดียดคำเว้าก็บ่ต้องมาฟัง ฟังแล้วมันปวดใจก็บ่ต้องมาฟัง เฮ็ดยูทูบมาให้คนเบิ่งแล้วสิเอาใช้จ่ายงวดรถ สิเอาใช้จ่ายหั้นจ่ายนี่ บ่มีก็ยึด เออ บ่มีก็เขาก็เอาคืนไปสมบัติ อยากได้หยังก็เอาไป ก็แค่นั้นความเป็นจริงของมนุษย์ แต่กี้บ่มีเด้ ที่ผ่านมาบ่เคยมีเด้ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ฮ้างๆก็ยังอยู่ได้ อยู่เฮือนเก่าๆ อยู่กระต๊อบก็ยังอยู่ได้ บ่เห็นว่าสิเป็นหยัง ก็ยังอยู่ได้จนฮอดอายุเท่าทุกวันนี้ คันมันแม่นความจริงก็บ่มีก็ยึด อยากได้ก็เอาไปโลด เออ คือเฮือนนั่นแหละ คือเขาจะว่าเอาไปจำนงจำนำ เออ กูบ่มีก็ยึด อยากได้ก็เอาไป เออ ก็แค่นั้นแหละ มันคือความจริง มันบ่มีไผซ่อยเฮาได้เด้ นอกจากโตเฮาเอง คนอื่นต่อให้มันเว้าบั่นทอนใจเฮา เฮาก็บ่สามารถที่ไปต่อต้านมันได้ทุกคน เออ คนที่ให้กำลังใจมันก็บ่สามารถที่เฮ็ดให้เฮารวยได้คือกัน เออ เพราะว่าเฮามันมีแค่สองมือสองตีน ผัวและเมียเท่านั้น คนอื่นเขาก็ครอบครัวเขา ก็คือเฮาเนี่ย เฮาก็ยังบ่ได้ซ่อยเหลือไผ คนอื่นสิมาซ่อยเหลือเฮาแบบเต็มที่มันก็บ่ได้พี่น้อง เฮาก็ต้องคิดเห็นใจเขาใจเฮา ก่อนสิซ่อยเหลือ ก่อนเขาสิให้เฮา เฮาก็เบิ่ง มันเป็นแนวใดแนวใด มันบ่เป็นตาเขาก็บ่ให้ เขาก็บ่ได้บังคับ คือข่อยก็บ่มีไผบังคับข่อยดอกเฮ็ดคลิป ข่อยฮู้เมื่อยยามใด ข่อยอยากเฮ็ดยามใดข่อยเฮ็ด ข่อยเมื่อยข่อยก็นอน ข่อยอยากเฮ็ดมาข่อยก็เฮ็ด ผู้ใดมักก็เบิ่ง บ่มักก็ผ่าน สิมาเบิ่งว่า โอ้ กูขี้เดียดคำเว้าอีห่านี่เดียวว่าซั่น เอ้า ขี้เดียดคำเว้าก็อย่ามาฟัง คนเฮาถ้ามันบ่มีคนมาเว้าให้ มันบ่มีผู้ใดอยากเว้าดอกเรื่องบ่ดีนะ เรื่องหยาบๆคายๆ มันบ่มีผู้ใดอยากเว้าดอก มักกะเบิ่ง ช่องทางหลายช่องทาง รายการต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อสังคมก็เยอะแยะ ช่องที่บ่มีประโยชน์ต่อสังคมก็เยอะแยะในโลกใบนี้ ช่องด่าพ่อด่าแม่ ฆ่าพ่อตีแม่ก็เยอะแยะ เขาก็จับเข้าคุก ทำลายร่างกายบุพการี ก็บ่ได้มีแต่กูได้ด่าพ่อด่าแม่ เว้าให้กู กูก็ด่า บ่เว้าให้กู กูก็บ่ด่า คนทุกคนมีหัวใจ บ่ว่าผู้เป็นแม่หรือว่าบ่แม่นผู้เป็นลูก ถ้าบ่เข้าใจกันก็ผิดกัน ก็แค่นั้นแหละ มันก็ต้องมีปากมีเสียงเป็นธรรมดา ทุกคนก็ต้องมี มันมีขีดจำกัดเด้ มันถืกกระทบหลายอย่างหลายแนวหลาย มันก็โมโหคนเฮา กูน่ะบ่มีไผแล้ว ชีวิตกูน่ะมีกูคนเดียวนี่แหละ สูบ่ต้องมาอิจฉาชีวิตกูดอก สูบ่ต้องอยากมาเว้าใส่กูดอก มันแม่นความสูหั่นแหละ บ่มีหม่องซุกหัวนอน บ่มีเงิน มันแม่นความสูเบิด เฮือนทางพุ้นก็เป็นของลูกของผัว เข้าใจบ่ กูน่ะบ่มีหยังมาอยู่นี่ กูก็มาอาศัยเขาอยู่นี่ เฮ็ดหยัง สูเข้าใจบ่ สูบ่ต้องมาเว้าใส่กูดอก กูรู้ตัวเองกูดีว่ากูมีหยังหรือบ่มีหยังกูรู้ สูบ่ต้องมาเว้าใส่กูดอก คนเฮาแม่นมีหลายก็ตายไปก็เอาไปบ่ได้ดอก คือกูนี่ บ่มีหยังก็ดีคือกัน เวลากูตายไปกูก็เอาหยังไปบ่ได้ เออ เข้าใจบ่ สูบ่อยากรับฟังกูเว้า สูก็บ่ต้องมาฟัง สูบ่ต้องมาเหยียบย่ำหัวใจกูดอก กูเจ็บจนชาหมดแล้วหัวใจกูน่ะ สูเข้าใจไว้ซะเด้อ กูบ่ได้มีไผดอก กูมีโตคนเดียวกูนี่แหละ สิ่งที่กูอยากมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้คือลูกกูเท่านั้น กูอยากเห็นลูกกูตอนใหญ่ สิ่งว่าเป็นหยังกูจังอยากมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ถ้าบ่มีมานาหั่นติ สูบ่ได้เห็นหนังหน้ากู สูบ่ต้องมาบอกกูดอกว่าให้กูมาปิดช่อง หรือว่าให้กูหายไปจากโลกใบนี้ กูหายไปแต่โดนแล้ว สูบ่ต้องมาบอกกูดอก กูเฮ็ดเอง เออ สูเข้าใจบ่ ถึงเวลากูไปเองดอก สูบ่ต้องมาเว้าบั่นทอนใจกูอยู่นี่ ชีวิตคนเฮาบ่แน่บ่นอนดอก ส่ำนี้แหละ